วันนี้ป้าจะทาพาทำก๋วยจั๊บน้ำใสจ้าทำแบบง่ายๆเลย ไม่ต้องต้มน้ำไม่ต้องต้มน้ำกระดูกนะ ป้าใช้หมูนี่หมูสับปรุงรสอ่อนๆนะจ๊ะ ก็วิธีปรุงก็มี ก็จะใส่ ซอสปรุงรสช้อนหนึ่ง ก็น้ำมันหอยช้อนหนึ่ง แล้วก็ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา พริกไทยนิดหน่อยปรุงอ่อนๆ แล้วก็ เครื่องเขาก็มีนี่หมูยอนะจ๊ะหมูยอ แล้วก็ เต้าหู้นี่เต้าหู้ปลานะเต้าหู้ปลา ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นเต้าหู้อะลูกชิ้นเต้าหู้แล้วก็ อันนี้ลูกชิ้นปลากลม ปลากลมนะอย่างดีนะนิ่ม ก็เครื่องปรุงป้ามี ผักชีนี่รากผักชี ไปแล้วแต่เรานะนี่รากใหญ่ป้าจะใช้สามรากนะ แล้วก็มีกระเทียมบุบมีพริกไทย นะ เดี๋ยวป้าไม่ได้วางเครื่องปรุงนะเดี๋ยวปรุงลงหม้อเลยเดี๋ยวไปดูป้าทำนะจ๊ะ ปรุงน้ำซุปจ้า ป้าใส่น้ำครึ่งหม้อเบอร์ยี่สิบสี่นะจ๊ะ น้ำกะเอาได้แล้วแต่เราใช้ใช้ตวงชามก๋วยเตี๋ยวที่เราจะกินก็ได้เรากินกี่ชามกี่คนก็ตวงไปได้เนาะ ป้าไม่ได้ตวงให้ดูไง ครึ่งหม้อไว้ยี่สิบสี่ป้านะ ป้าใส่คนอร์ไปได้หนึ่งก้อนนะ ใส่เกลือ เกลือช้อนชาหนึ่งนะ แล้วต้องค่อยๆปรุงไปเราไปใส่ทีเดียวไม่ได้เดี๋ยว เค็มไปหวานไปอะไรลำบากนะ นี่พริกไทยนะจ๊ะ พริกไทยบุบนะ รากผักชีบุบนะ กระเทียมนี่ใส่หลายกีบนะเพราะว่าใช้กระเทียมไทยเนาะ ใส่ลงไปเลยหลายๆกีบ ดับกลิ่นคาว ป้าน้ำตาลบ้านป้าเป็นน้ำตาลทรายแดงเนาะ พอใส่ลงไปน้ำก็จะแบบ แกว่าใสขาวปั้วคงไม่ใช่นะ เพราะว่าน้ำตาลป้าแดงนะน้ำตาลไม่ได้ขัดสี เขาก็จะออกแดงเนาะพอใส่ลงไปน้ำจะไม่ไม่ขาวใสแบบนี้นะแต่ก็เป็นก๋วยจั๊บน้ำใสนั่นแหละเพราะเราไม่ได้ใส่เครื่องพะโล้นะ แต่แค่สีเขาจะไม่ใสแจ๋วเพราะว่าเราใส่น้ำตาลเรา เป็นน้ำตาลไม่ได้ขัดสีนะจ๊ะ ก็ใส่น้ำตาลไปหนึ่งช้อนนะ ตามด้วย ซีอิ๊วขาวจ้ะ ช้อนหนึ่งนะ ช้อนหนึ่ง เดี๋ยวเราชิมก่อน ชิมรสชาติก่อน ก็จะปรุงแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวป้าจะต้องชิมให้เขา น้ำเดือดแล้วละลายดีแล้วป้าจะชิมรสแล้วค่อยเติมทีหลัง พอใส่เครื่องใส่อะไรแล้วเราก็มาชิมได้ เนาะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะจ๊ะ น้ำเดือดแล้วจ้ะ ก็จะใส่หมูก้อนแล้วนะ ใส่หมูจ้ะ ช้อนฟองจ้ะ น้ำแกงเราจะได้สวยๆ ช้อนนิดหน่อย ช้อนเอา พวกเศษเลือดเศษอะไรกิน สาบหมูออกมั้ง ไอ้ที่เขาเดือดในฟองที่มันเป็นแบบออกมาจากเนื้อหมูเรานะ ว่าจะกระดูกกระดูกหรืออะไรจะออกมาจากเนื้อไงเราต้องช้อน ขยันช้อนหน่อยให้น้ำใสๆ เดี๋ยวได้ป้าก็จะใส่ ใส่ลูกชิ้นจ้ะ ลูกชิ้นนี่มากน้อยแล้วแต่เราเลยนะ แต่ป้านี่ ครึ่งโลอ่ะ ครึ่งโลป้าเอาเกือบหมดละ ทำหม้อใหญ่นะเนี่ย เดี๋ยวเราเดือดอีกรอบป้าจะใส่ อันที่เหลือต่อไป เดี๋ยว ขอเดี๋ยวรอเขาเดือดป้าจะชิมให้ดูนะ ว่าเราต้องเติมอะไรบ้าง เดี๋ยวแล้วป้าจะชิม เดี๋ยวชิมกันนะ พอดีป้าแล้ว ใส่หมูยอจ้ะ เดี๋ยวเบาไฟหน่อย เดี๋ยวน้ำ น้ำจะขุ่น ใส่หมูยอลงไปจ้ะ หมูยอป้านี่ใช้ ท่อนใหญ่นะ หนึ่งท่อน ท่อนใหญ่นี่ก็เยอะแล้ว ใส่ลูกชิ้นเต้าหู้จ้ะ เต็มหม้อป้าเลย ประมาณนี้นะ เดี๋ยวป้าจะไป นี่ดูน้ำนะนี่นะ ก๋วยจั๊บน้ำใสนี่ใสจริงๆนะ เห็นน้ำไหมเนี่ย น้ำใสมากเนี่ย น้ำซุปป้า ออกเค็มนะ เค็มแหลมๆแล้วก็ เนี่ย เดี๋ยวป้าจะไปลวกเส้นให้ดู เวลาเราจะกินเราก็ ปรุงเอาเนาะ เดี๋ยวป้าจะไปลวกเส้นก่อน นี่นะ ป้าทำน้ำเสร็จแล้วนะ เนี่ย น้ำก๋วยจั๊บน้ำใสป้า ป้าทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวป้าจะไปลวกเส้นนะ เนี่ย ถ้าถูกใจก็ช่วยกดติดตามและกดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ทำง่ายๆเลยนะ ถ้าเราจะทำกินนะ ถ้าแบบว่าทำน้อยๆยังพอชามหรือสองชามอ่ะ เอาเส้นน่ะล้างน้ำเสร็จแล้วใส่ไปในหม้อนี้เลย ถ้าเรากินเลยนะ แต่ป้ายังไม่ทันกินไง ป้าเดี๋ยวทำให้ดู ให้ดูนะ ให้ดูคร่าวๆว่าทำแบบนี้นะ เราก็ไปดัดแปลงเอาเนาะ นี่จ้ะเส้นป้า เดี๋ยวป้าจะลวกนะ นี่ป้า ป้าตากแดดไว้แห้งเลยเพราะว่านั้นป้าทำกินไม่หมด ตากแดดไว้ให้แห้ง ก็ก็ยังไว้ได้หลายวันนี่ เดี๋ยวป้าล้างน้ำแล้วเดี๋ยวป้ารอน้ำเดือดป้าจะเอาไปต้มให้ดูนะ นี่เครื่องโรยหน้าป้ามี ผักชี ป้าใส่หอมเจียวนะ ใส่หอมเจียวอร่อย ป้าใส่กระเทียมเทียมเจียวป้าไม่ค่อยชอบเพราะชอบหอมเจียวนี่ เห็นไหม เนี่ยที่โรยหน้าเนาะ แล้วใครจะกินเผ็ดก็ ตามชอบ จะเป็นพริกดองหรือจะเป็นพริกป่นก็แล้วแต่นะ เดี๋ยวป้าไม่ได้ปรุงให้ดูนะ ป้าทำให้ดูเนาะว่าว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวป้าจะลวกเส้นให้ดูนะ เดี๋ยวไปดูป้าลวกเส้นจ้ะ รอน้ำเดือดจ้ะ น้ำเดือดแล้วจ้า มาลวกเส้นกันจ้ะ นี่จ้า ใส่ไปอย่างนี้ได้เป็นชิ้นใครชิ้นมันนะ อย่าใส่รวมเด้อ เขาอย่าเทนะ เทไม่ได้ เขาไปซ้อนกันนี่ เส้นเขาจะไม่ม้วนให้เรานะ อย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาม้วนของเขาเอง แต่เส้นป้าตาก ตากแดดแข็งแล้วป้าจะต้องเคี่ยวเขาหน่อยให้เขานิ่มหน่อย ใส่ลงเลยจ้ะ คนเขาหน่อย กันเขาซ้อนกัน เส้นเราซื้อมาเป็นโลแล้วกินให้หมดแล้วก็ตากแดดให้แห้งเกาะเลย แล้วเราก็ใส่ไว้ในตู้เย็น อยู่ได้หลายเดือนเด้อ ถ้าใส่พริกก็อยู่ได้เป็นปี ไว้ห้องธรรมดาอยู่ได้ประมาณห้าถึงหกเดือน ถุงเป็นโลเรากินไม่หมดอยู่แล้ว ส่วนมากก็จะทำบ่อยพวกข้าวตรงก๋วยเตี๋ยวแต่ป้าไม่ค่อยได้ลงคลิป เดี๋ยวป้าขอ ถอยกล้องนะ กล้องป้าร้อนจัดเลย นี่จ้า เส้นป้า ร้อนนี่ ประมาณนี้เนาะ เนี่ยถ้าเขาใสแล้วก็แสดงว่าเขาสุกแล้ว ม้วนเนี่ยให้เขาม้วนสวยๆนะ เขาม้วนสวยๆอยู่นะ นี่จ้ะ เห็นไหม นี่เนาะ ประมาณนี้นะป้าต้มให้ดูแล้วนะเส้นน่ะ ถ้าทำน้อยๆใส่ไปในหม้อที่เราปรุงหรือหม้อน้ำซุปเลยก็ได้แล้วเรากินเลย เพราะว่าถ้าเรา ผสมแล้วเราไม่กินอ่ะจะกินไม่ได้เขาอืดมันจะไม่อร่อย ต้องกินแบบชามเป็นทำชามไปปรุงเป็นทำชามไปเนาะ นะมาจบคลิปแค่นี้นะ